สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KKD KikieDave นะคะ วันนี้กิกกี้จะพาเพื่อนๆไปทำสปาผมค่ะ หลังจากที่เราทำสี หลังจากทำสีผมไปใครมีปลายแห้ง ใครมีความสักๆในผมบ้างคะกิกกี้มีสูตรสปาผม หลังจากย้อมสีมาฝากเพื่อนๆนะคะ เราก็จะไปทำสปาผม เพราะว่าเราทำสีเองเราอาจจะไม่ได้บำรุงเยอะเหมือนที่ร้านเขาทำให้เราใช่ไหมคะ ไปดูสูตรวิธีการทำง่ายๆ แล้วก็ธรรมชาติ 100% กิกกี้ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กิกกี้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ไปสรรหาสูตรใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่บำรุงผมเองด้วยสูตรธรรมชาตินะคะ
ส่วนผสมนะคะก็คือมีอะโวคาโดและน้ำผึ้งสูตรไม่ตายตัวค่ะใส่ตามความยาวผมเลยนะคะอะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆทั้ง A D E และก็แร่ธาตุต่างๆด้วยนะคะและมีน้ำมันจากธรรมชาติจะบำรุงผมให้เงางามช่วยทำให้ผมเรานุ่มชุ่มชื่นขึ้นด้วยค่ะน้ำผึ้งบำรุงผมจะช่วยบำรุงหนังศีรษะและกระตุ้นการงอกของเส้นผมได้ด้วยนะคะ แล้วก็กะทิค่ะตามด้วยกะทินะคะกะทิอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุสารอาหารมีความสำคัญต่อเส้นผมดังนั้นกะทิจึงช่วยฟื้นฟูผมเสียได้ดีพร้อมเติมความชุ่มชื้น และสารอาหารกลับคืนสู่ผมทำให้ผมมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะสูตรทั้งหมดก็มีส่วนผสมแค่3อย่างเท่านี้ค่ะทำง่ายๆกวนทุกอย่างหรือตีทุกอย่างให้เข้ากัน
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆหลังจากที่ดูสูตรและวิธีการทำแล้วง่ายมากใช่ไหมคะและกิกกี้ก็ขอ confirm อีกเสียงหนึ่งนะคะว่าทำแล้วเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะสปาผมสูตรนี้อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกันนะคะถ้าใครลองทำแล้วเขียนคอมเมนต์บอกกิกกี้ด้านล่างได้นะคะว่ารู้สึกยังไงประทับใจหรือดีหรือไม่ดียังไงเขียนคอมเมนต์บอกกันได้นะคะแต่ครั้งแรกก็รู้สึก ว่าผมไม่สากไม่กระด้างแล้วค่ะเพื่อนๆ ทำติดต่อกันไปเรื่อยๆ ผมเราก็จะนุ่มสลวย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ให้กิกกี้ทดลองสูตรอะไรใหม่ๆ ก็เขียนสูตรแนะนำกิกกี้ได้นะคะ จะนำมาทดลองแล้วก็บอกให้เพื่อนๆได้รับทราบกันไปเลยว่าสูตรนี้ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ค่ะ วันนี้กิกกี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมจนจบคลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ